นี่ครับรังนั้นครับผมผึ้ง
เนาะรอบนี้ผมขอเอาแต่หัวน้ำ400เนาะยายเนาะ ครับผมโอเคครับงั้นพันกบพันไก่ทำกบขึ้นเลยครับผมครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ยายเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ ครับจ่ายเงินยายก่อนครับเขาเรียกว่าจ่ายก่อนขึ้นนะครับคือเราเหมือนกันไม่รู้ว่าเราได้น้ำเยอะหรือเปล่าขาดทุนก็ขาดไปนะครับได้ครับ400ก่อนนะครับเนาะ
จ้า
อาจจะมีรอบ2ก็คงมีรอบ2กันเลยครับรอบ2ด้วยเนาะ
จ้า
<laughs> ขอบคุณครับ
นี่ครับรังนั้นครับผมผึ้ง เอาควนใส่ครับ ขอควนเยอะๆเลยทีนี้ หัวหน้ำปิดตาดีครับผม นั่นไงเป็นชายรังจริงด้วยครับ ผึ้งอยู่นานนะครับ 3-4 เดือนหัวน้ำจะ2 โลนี่แหละครับผม หัวน้ำลามโคนครับ ตัดหัวน้ำครับทางนี้ครับเอาจากหัวน้ำ น้ำลามโคนเลยครับ อุ้ยเกสรเป็นดอกอะไรเนี่ย ตัดครับผม เกสร ต้องตัดฝั่งนี้ออกมา เดี๋ยวจงไว้ให้ได้ครับ เนาะ ดีมันลามคอนครับผม ตัดออกไปหมดจบครับ ก็ได้น้ำหวานมาอยู่ครับ ลังหน่อยนึง หวานไม่เท่ากัน ร้ายเสมอครับ <laughs> ถ้าไม่จับตัวมันก็ไม่ร้ายครับ โดนไปไล่โดนไปแม่หนึ่ง ง่ายเลยลังนี่ มีบอล จับอย่างดีเลย เดี๋ยวค่อยไปแยกครับแม่ มาเลยครับ คือเหนียวครับ อยู่นานนี่เหนียวครับ เพราะมันอยู่นานครับผม ช้ำช้ำ สวยงาม อู้ สุดยอดสุดยอด อ่ะลงครับผมฟังไว้อย่างนี้แหละ เอาครับพอดีก็จะแบ่งให้ลุงครับผม จะให้กระตังก็แมวครับผมเลยให้มีมไปลังหนึ่งครับติดตีมาได้ครับผม
รังแรก
ลังแรกครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับผม
แต่ลุงแกไม่เอาเนาะให้แกตังค์แกก็ไม่เอาก็เลยตอบแทนเป็นมิมไป
ครับ เดินทางกันต่อครับผม ดอกสุดท้ายครับ หมดพอดีเลย <laughs> ถอยหมดพอดีว่ะ อึ๊บ ผึ่งครับหลังผึ่ง บนหัวนี่ แตกใส่มายิก เฮ้ย เอา สมควร เฮ้ย อู้ เอาเรื่องอยู่ครับรังนี้ ปาดหัวปาดกันเลยครับ ม้วน ม้วนมีนิดเดียวครับ น้อยนึง เหมือนน้ำลามก่อนป่ะ อยู่เป็นเดือนครับรังนี่ อยู่นานเลย <laughs> พัดเขาหลายรอบแล้ว ให้มาเอาออกเลยอยู่ ออกให้แล้วครับ ตัดรังก่อนครับ จะได้ตัดห้องน้ำง่ายๆ น้ำครับ ดูดน้ำไปหมดไปแล้ววะ เอาได้อุ้มอยู่นะนี่นะ ได้อุ้มอยู่เอาอีกเกื้อมนึงครับ ไอ้เกื้อมนึง ไอ้เกื้อม น้ำได้ จะบ่ถึงนี่ ช่วงฟันครับช่วงบ่ถึง เอื้อมบ่ถึง เอื้อมบ่ถึง เตรียมบัวถึงโอ้น้ำลามคอน ดีเลย บาทครับผม ยอดของน้ำ โอ้ น้ำไปทั้งหมด ว้าว เอ้ย อ่ะ สวยๆของน้ำ ใส่ถุงไปเลย ง่ายดี ลงเลย เฮ้ย เรียบร้อย ลงครับผม เอาลงถึงพื้นอย่างปลอดภัยครับ
สุดยอดเลยพันกัน
โดนไปกี่ดอกครับ
ลัง เกือบโดนครับเดี๋ยวไม่โดน
เอ้า
อ๋อไม่โดนนะ
นึกว่าเด็ดนึกว่าลองโอ้ยโอ้ยนึกว่า
โอ้ยโอ้ยหมดแดงครับเต็มต้นเลย
โอ้โหดูนี่หมดแดงใช่ไหม
หมดแดง โอ้
โอ้ยเดี๋ยวก็ถึง ไป
เอาพี่น้องเดี๋ยวไป แจกจ่ายครับผมล้างนี่สงสัยเจ้าของก็อยากได้ครับ ส่วนน้ำมันก็จะเป็นของผมหรือเปล่า
จับสองมือนะ
<laughs> ว้าได้ลาบไปแล้วได้ลาบได้ทอดไปแล้ว
รับมันหนักนะจ๊ะ
แบ่งกันไปกินครับผม ไงก็ฝากช่องพันกบพาลุยด้วยครับชีวิตง่ายใต้ทุ่งพันฝนครับผม
ครับ